สวัสดีครับผม นี่นะครับผู้คุมครับ ตอนนี้ขนนมยังไม่สุดนะครับ กลางเดือนหน้าน่าจะเตะพัตเตอร์ได้นะครับ 127ครับ สดสมบูรณ์ เตะพัตเตอร์มาแล้วครั้งหนึ่ง พันนวมปล่อยปากครั้งหนึ่ง ตีแผลหัวนะครับ แผลหัวกับกระเดือก ตีเหมือนพ่อนะครับ แผลเดียวกัน ไก่พม่านะครับ ไม่ใช่ไก่เชิงนะ ไก่เชิงนะ สีสันเป็นไก่เชิง แต่เชิงชนเป็นพม่านะครับ ไม่ล่อ ไม่เข้าปีก ไม่มด ตีแผลหัวกับกระเดือก ตีหัวต่ำได้ หาเหลี่ยมถอดได้ ไก่เดินตีนะครับ ผมชอบเลี้ยงไก่แผลนี้ครับ ไก่เดินตี ไก่ถอยตีผมไม่เลี้ยงครับ เก่งคือเก่ง ไม่เก่งคือไม่เก่ง ชนะคือชนะ แพ้คือแพ้ผมนะ <coughs> วันนี้น้องๆก็เอาลูกเจ้าปืนกลไปเปรียบตี 20,000 นะ ไปกันแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ไปหรอก คอกเดียวกับเจ้าหมูเด้งเจ้าหมูตุ๋นนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตี 20,000 หรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้นะ เอาไว้เปรียบดู หมื่น 20,000 เขาก็ตีมั้ง สดสมบูรณ์คึกคัก วันอาทิตย์นี้ถ้าว่างก็ว่าจะพันนวม ออกกำลังกายดูนะครับ พอเต็มแล้วก็จะไปไล่สองอันเลย ผู้คุมลูก มันเปรียวครับ เพราะว่าไก่ไม่เคยเดินเตะมาก หางขาวเหมือนพ่อเลย ตอนนี้ผมทับกับน้องสาวเจ้าหยกอยู่ ฟักอยู่ครับตอนนี้ มารอลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว เข้าบ้านแล้วเหรอลูก ผู้คุมเข้าบ้านเหรอ ขอพาผู้คุมเข้าบ้านกินข้าวก่อนนะครับ ให้ดูเบอร์แข้งนะครับ ไก่อยู่กับผมสดสมบูรณ์ทุกตัว รอปีกอย่างเดียวครับ นี่นะครับ กินข้าวแล้วครับ มืดละ คนอื่นเขาไปห้องหมดแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียวอยู่เนี่ย กินข้าวผมก็จะผสมกับหัวอาหารกุสุมานะ กินแล้วขาไม่อ่อน บินดีตีแรง มียาบำรุง ค่อยๆกินลูก ไม่ต้องรีบ สงสัยแฟนผมโทรมา เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ